กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยในช่วงที่2นะครับครับผมก็ยังอยู่กับหมอเล็กนะครับซึ่งถือเป็นผู้นำและก็สมาชิกของ นิว เคซี ไลฟ์ ที่เข้ามาร่วมงานที่จะขับเคลื่อนบริษัท นิว เคซี ไลฟ์ ในการก้าว เติบโตในธุรกิจเครือข่ายขายตรงในปีพ.ศ. 2558 นี้นะครับครับหมอเล็กครับ ในเรื่องของ นิว เคซี ไลฟ์ มีหลักการในเรื่องของการสร้างผู้นำและสมาชิกให้เป็นนักบริหาร ตรงนี้หมอเล็กมองว่ายังไงครับสามารถทำได้ยากหรือง่ายมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับคือง่ายยากเนี่ยโอเคมันต้องลองทำดูก่อนนะครับแต่ผมมองว่าคือ
ครับ
วิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ของเราที่เราวางไว้เนี่ยที่เราจะมี
ครับ
meeting มีจัดประชุมตามขยายไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยผมว่าตรงนี้มันจะช่วยสร้างทีมงานในระดับรากหญ้า
อ่า อืม ในระดับรากหญ้าว่างั้นนะครับ
ฮะโดยเฉพาะ concept ของบริษัทก็คือต้องการสร้างผู้นำในระดับรากหญ้า
รวยทะลุรากหญ้า
ใช่ใช่ให้ทุกคนมีสิทธิ์มีโอกาสนะครับ
ครับผม ครับผม
เท่าเทียมกัน
อืม
ผมว่าเป็นไปได้ครับไม่ได้ยากเกินไปหรอกครับ
ครับ
โดยการสร้างผู้นำระดับต้นก่อนแล้วก็ค่อยส่งต่อทุกคนมีสิทธิ์มีโอกาสเท่าเทียมกัน
อืม ครับ ครับบางคนบอกว่าฉันไม่รู้อะไรเลยฉันไม่รู้เรื่องธุรกิจฉันไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างจะทำให้ฉันรวยได้ยังไงตรงนี้หมอเล็กมองว่ายังไงครับ
ครับ ครับ ผมพูดไปเมื่อเบรกที่แล้วนะฮะ
ครับผม
เสน่ห์ของธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงเนี่ยคือการที่เราได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือ
ครับ อืม
ผู้คนให้เขาประสบความสำเร็จ
อืม
วันนี้ พูดไม่เก่ง
ครับผม
ขายของไม่เป็นไม่เป็นไรครับ
ครับผม ครับ
เรียนรู้ได้เรามีแม่ทีมเรามีที่ประชุมเรามี
อืม อ่า
meeting
อืม
ที่จะสอนที่จะ train นะครับทำไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวมาสะกิดแม่ทีม
อืมครับ อ่าครับ
นี่ฉันจะพูดแนะนำสินค้าที่ทำยังไงฉันจะไปชวนคนนั้นพูดยังไงเรามีวิธีการสอนมีเขาเรียกว่ามี
อ่า อืมครับ
step พาทำวันนี้เริ่มจากศูนย์ก็ประสบความสำเร็จได้
ครับผม อืมครับเรียกว่าคนที่เข้ามาถึงจะไม่รู้อะไรแต่อย่าขอแค่มีตัวกับหัวใจเข้ามาแค่นี้
อันนี้สำคัญที่สุดครับ
อืมครับ
ต้องมีใจ
อืม
วันนี้ถ้าคุณมีเป้าหมายในชีวิตว่าต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตต้องการจะมีความเป็นอยู่ดีขึ้นมีเงินมีทองมากพอที่จะดูแลครอบครัวและตัวเองให้มีความสุขมีความสบายนะครับ
ครับ อืม ครับผม
เริ่มต้นจากตรงนี้แล้วมาเรียนรู้ด้วยกัน
ใจมาก่อนว่างั้นเอาใจเอาตัวมาครับผม
เอาใจมาก่อนแล้วมาเรียนรู้ด้วยกัน ครับกับองค์ประกอบของบริษัทวันนี้ที่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ยกล้าเข้ามาเราก็กล้าให้คุณที่ประสบความสำเร็จแน่นอน
ครับ อืมครับถ้าคุณกล้าเราท้าให้คุณรวยครับผม
เอาแน่นอนครับแน่นอนวันนี้เข้ามาประสบความสำเร็จด้วยกันหรือใครที่ยังลังเลสงสัยเนี่ย
ครับผม อ่า
ยังไม่แน่ใจเอ้ยบริษัทนี้โม้เปล่า
อ่าครับ
เชิญครับเดี๋ยวเข้ามาพิสูจน์ด้วยกันได้เลยโทร
อ่าเข้ามาพิสูจน์ด้วยกัน
เข้ามาได้เดี๋ยวเข้ามาที่บริษัทมาดูความมั่นคงมาดูวิสัยทัศน์ผู้บริหาร
ครับผม อืม อ่า ครับ
ดูซิว่า จริงหรือโม้
อ่าครับตรงนี้สำคัญต้องเข้ามาสัมผัสก่อนว่างั้นนะครับ
ใช่ครับใช่
ครับครับส่วนในเรื่องของการดูแลทีมงาน
ครับ
ที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานอะไรเอ่ยเขาเนี่ยจะทำยังไงจะดูแลยังไงจะแยกร่างยังไงในเรื่องของการดูแลทีมงานตรงนี้ครับ
ครับ ครับก็ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการดูแลทีมงานก็พอสมควรนะครับ
อ่าครับผม
คือคงไม่ใช่เรื่อง เรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับทุกวันนี้นะครับเพราะทุกวันนี้เรามีเทคโนโลยี
ครับ
มีสื่อนะฮะตัวไปไม่ได้แต่คุณก็เห็นหน้าเห็นเสียงแบบออนไลน์ได้เลย
ครับ อืม ครับ อืม ครับผมถ้ามีปัญหาอะไรโทรกลิ้งเดียวมาได้เลย
แล้วโดยจะ ครับโทรกริ้งได้เลยทั้งเฟซทั้งไลน์ทุกวันนี้
ครับ ครับผม
<laughs> การสื่อสาร <coughs> สะดวกมาก
โอ้ ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดเลยก็ในรายการทีวีตรงนี้แหละครับที่เราจะสามารถที่จะสื่อสารวันนี้คุณไม่เข้าใจตรงไหนมานั่งฟังทีวีมานั่งดูรายการ
ครับ อืม
และอีกวิธีหนึ่งนะถ้าวันนี้พูดไม่เก่งไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไปสะกิดเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวมาบ้านฉันแป๊บนึงสิ
อืม ครับผม
เดี๋ยวแล้วก็มาเปิดทีวีให้ดูรายการกล้าท้ารวยแล้วเนี่ย
ครับ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวิธีการง่ายๆแค่นี้
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในนี้
อืมครับ
เรามีวิธีการสอนมีวิธีการ เชิญชวนว่าจะเชิญชวนยังไง
ครับ
ครับเราสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้
อืมครับ
ผ่านทางทีวีได้เลย
เรียนรู้ผ่านทางทีวีได้เลยมีปัญหาข้องใจอะไรโทรมาปรึกษาไม่เข้าใจอะไรโทรได้
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดทีมงานนะครับที่มีความพร้อมนะครับสามารถที่จะรวมกลุ่มกันได้เนี่ยทางตรงนี้ทางผู้นำเองหรือว่าทางบริษัทเองเนี่ยก็มีการสนับสนุนตรงนี้ด้วยนะ
อืม ครับ อ่า
จัดรวมกลุ่มนะฮะได้50-60
อืม
คนเนี่ยท
ครับบริษัท
ี่บริษัท
ลง
ลงไปเลย
ไปช่วยเลยว่างั้นนะครับ
ไปช่วยเลยนะฮะแถมไปถ่ายทำรายการทีวีมาออกอากาศอีกด้วย
อืมครับ อืมอะไรจะโอ้โหยัดเยียดให้ขนาดนั้น
ครับนี่คือเรื่องจริงนะครับไม่ได้โม้นะครับวันนี้ผู้นำที่
ครับผม ครับ
สมัครเข้ามาตัดสินใจเข้ามานะฮะไปขยายงานแล้วรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้
ครับผม อ่าครับ
บริษัทพร้อมที่จะลงไปช่วย
อืมครับ
ลงไปเทรนให้
อืมแล้วนำเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของสื่อเข้าไปช่วยอีก
ครับผม
เรียกว่าประสบความสำเร็จแบบโอ้โหลอยมาเลยนะครับเนี่ยสำหรับ New KC Life ตรงนี้ครับผม
ใช่ครับใช่ ณวันนี้ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะฮะ
อ่าครับ
ต้องตัดสินใจแล้วครับผมว่าวันนี้ไม่มีใครกล้าที่จะมาท้าแข่งท้าชิงกับ New KC Life แน่นอน
อืมครับ
โอกาสอยู่ในมือเราแล้วฮะ
อืมครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแค่นั้นเอง
ใช่ครับใช่ใช่
ครับครับคราวนี้ในเรื่องของ New KC Life เขาวางคอนเซปต์ว่า สมาชิกหรือผู้นำที่เข้ามานี่ให้เป็นหุ้นส่วนบริษัทเลยตรงนี้ไม่มีประธาน หมอเล็กมองว่าไงครับ
ครับตรงนี้เลยผมถือว่าสุดยอดเลยนะครับคือให้สิทธิ์ให้ความเสมอภาคเท่าเทียมกัน
ครับผม อืมครับ
บริษัทเนี่ยให้ความสำคัญกับทุกๆคน
อืมครับครับผม
เท่ากันทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นสามารถที่จะมาแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ร่วมกัน
อ่า อืม
ไม่มีใครที่จะมาคอยคิดคนเดียวสั่งคนเดียวไม่ใช่แล้วอันนี้เราร่วม
อ่าครับครับถ้าอย่างนั้นลำบากเลยเพราะมัน
<laughs> ใช่
ไม่มีใครสามารถคนคนเดียวไม่สามารถพลิกโลกได้ว่างั้นนะครับ
ถูกต้องครับวันนี้เรามาร่วมกันคิดร่วมกันบริหารร่วมกันสร้างองค์กรของเราให้ประสบความสำเร็จ
ครับผม อืมครับ
องค์กรประสบความสำเร็จเราก็ประสบความสำเร็จทีมงานลูกทีมเราก็ประสบความสำเร็จร่วมกัน
อืมครับ อืม ครับถ้าสมาชิกไม่ประสบความสำเร็จองค์กรไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันก็ล้มกันทั้งคู่
ใช่ บริษัทก็ไปไม่รอดครับ
อ่าครับนี่คือต้องคู่ขนานไปด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
แล้วนโยบายของผู้บริหารนะครับสินค้าดี
อ่า
ทีวีช่วย
ทีวีช่วยครับผม
แล้วก็ให้
สื่ออีกเยอะแยะมากมาย
สื่อ ใช่ใช่ทั้ง
ครับผม
สื่อเยอะแยะที่จะมาช่วยกันตรงนี้แล้วสินค้าก็มีคุณภาพวันนี้
ครับ ครับ อืม
ผมมองเห็นแต่ความสำเร็จ
อืมครับอ่า ทีมงานครูน้อยก่อนหน้านี้มาออกอากาศ
ครับ
โอ้โหเรียกว่ารับสายสนั่นหวั่นไหวเลย <laughs> ในเรื่องของผู้นำต่างๆที่โทรมาเพราะช่วงนี้ต้องยอมรับว่า
ครับ
วิกฤตจริงๆในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจอะไรต่างๆแล้วก็มีหลายคนที่ถูกทิ้ง
ใช่ครับใช่ ครับ
ในวงการธุรกิจเครือข่ายตรงนี้หมอเล็กอยากบอกอะไรกับกลุ่ม คนที่เรียกว่ากำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆให้เข้ามาร่วมกับ New KC Life ตรงนี้ว่าจะสามารถพลิกมิติ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ตรงนี้ครับ
ครับก็ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เจอเหตุการณ์นะฮะอย่างที่ท่านผอ.พูดเมื่อกี้นะฮะ
ครับผม
ผมก็เฝ้ามองอยู่ว่าเอ๊ะมันจะมีธุรกิจตัวไหนที่จะมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับ
ครับผม
วันนี้อยากจะบอกทุกๆท่านนะครับที่ยังเคว้งคว้างอยู่ที่ยังรออยู่ที่กำลังเลือกอยู่นะฮะวันนี้บริษัท New KC Life นะครับพร้อมทุกองค์ประกอบทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับใช้แล้วได้ผลจริง
ครับ
เรื่องของความมั่นคงของบริษัทนะฮะวันนี้มาดูได้เลยนะครับโอ้โหอาคารสำนักงานนี่ใหญ่โตมโหฬารที่จอดรถนี่เป็นร้อยๆคันเลยฮะ
ครับผม ครับ
คือโอ้โหหายากนะครับที่จะเห็นแบบนี้ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ
ครับผม
เรื่องของวิสัยทัศน์ของผู้บริหารอันนี้ผมการันตีเลยนะครับยอดเยี่ยม
ครับผม
เรียกว่าไร้เทียมทานหาตัวจับยากทีเดียวนะครับ
ครับ
เรื่องของแผนการตลาดนะฮะแผนการตลาดที่ บังคับรวยอ่ะ
บังคับรวยยัดเยียดให้รวยว่างั้นนะครับ
บังคับรวยอ่ะ
ครับผม
แล้วก็บังคับให้ช่วยเหลือกันอ่ะคือเป็น
ครับบัง คับเรารวยไม่พอบังคับให้คนอื่นรวยอีกที่อยู่ใต้สายงานเรา
ใช่ครับใช่ครับ คือแผนการตลาดเนี่ยเอื้อตรงนี้มากนะครับวันนี้ขอให้ตัดสินใจเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเอื้อ
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของสื่อ
ครับ
วันนี้บริษัท New KC Life เรามีสื่อเป็นหัวหอกเป็นยุทธศาสตร์หลักนะฮะ
ครับ ครับ
ทั้งสื่อจาน ดาวเทียม
ทีวีดาวเทียม
ทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีนะฮะวิทยุชุมชนหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับเรียกว่าครบวงจร
ครับ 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 โอ้โห ครับ
ปูพรมเร็วๆนี้อีกไม่กี่เดือนเนี่ยผมก็อยากจะบอกนะครับทุกท่านเนี่ย
ครับ
วันนี้อย่าช้านะครับอย่าช้า
ครับ
เราเพิ่งจะลุยเรื่องสื่อมาประมาณเร็วๆนี้เดือนเดียวนะครับ
เดือนเดียว ครับผม
วันนี้ถ้าเข้ามาก่อนโอกาสจับจองพื้นที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก่อนนะตัดสินใจช้าก็ต่อแถวข้างล่าง
ครับ ทำก่อนได้ก่อนเพราะ New KC Life เขามีทฤษฎีคู่ขนานกับเอ็มมอ
ใช่ใช่
ครับซึ่งจะดึงกลุ่มคลื่นวิทยุเข้ามาอีก
ครับ
ครับ
เราจะมีสื่อตัวนั้นเนี่ยที่ช่วยประชาสัมพันธ์เราทั่วประเทศเลย
ครับผม
ทุกทิศทุกทางนะครับวันนี้เราต้องเข้ามาก่อนนะเข้ามาแล้วมาเรียนรู้นะครับมาเรียนให้รู้จริงแล้วกลับไปลุยด้วยกันแล้ววันนี้การเริ่มต้นนะครับสมัครก็ฟรี
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ไม่บังคับซื้อด้วยพร้อมเมื่อไหร่ตัดสินใจเมื่อไหร่ลงทุนแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินทุนสูงด้วยนะ
ครับ มีแค่2ตำแหน่งเองเหรอ
ใช่ครับผมยังแปลกใจเอาแค่นี้เองเหรอเนี่ย
ครับผม
การดัด
ทำไม ที่เห็นเขาว่า 4-5 ตำแหน่งซุปเปอร์อะไรก็ว่าไปนิวเคซีมาแปลกใหม่2ตำแหน่งแค่นี้
ใช่ครับ สองตำแหน่งแล้วทำง่ายด้วยสะสมได้ด้วยไม่จำเป็นจะต้องทุ่มซื้อครั้งเดียว
ครับผม ครับ อืม
สะสมได้พร้อมเมื่อไหร่ก็ขึ้นตำแหน่งได้
ครับคือซื้อคือเรื่อยๆว่างั้นนะครับ
ซื้อเรื่อยๆก็ได้
ไม่ได้บังคับ
หรือดูแล้วโอ
ว่าคุณต้องลงเต็มที่เลย
หรือดูแล้วเห็นช่องทางโอ้โห
ครับผม
ซื้อทีเดียวเลย
ครับ
ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลย
ขึ้นแล้วขึ้นเลยอยู่แล้วอยู่เลยอยู่ยาวว่างั้นนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ครับแล้วอีกอย่างนี่ ในเรื่องของสินค้ายังหลักร้อย
ครับก็
ครับ
สินค้าเนี่ยครับคือราคาเนี่ยสัมผัสได้แบบว่างั้น
ครับ
ราคาชาวบ้าน
ครับ
ทุกคนสามารถที่จะซื้อกินซื้อใช้ได้ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญกว่าเรื่องราคาก็คือใช้แล้วมันเห็นผล
ครับ
คือราคาถูกถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลมันก็ไม่มีความหมาย
ก็ไม่มีความหมายครับ
ถูกต้องครับแต่วันนี้ราคาสัมผัสได้แต่ได้มันไม่ได้สูงเกินไปไม่ได้ถูกจนน่าเกลียดนะฮะแล้วคุณภาพนะฮะครับแก้ว
ครับ ราคาสัมผัสได้ ครับผม ครับ
ไม่เชื่อพิสูจน์ได้
ครับตรงนี้มันจะเป็นสิ่งให้ ในเรื่องของโครงการหรือคอนเซ็ปต์รวยทะลุรากหญ้าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าครับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ทั้งสื่อทีวีแล้วก็สินค้าที่จับต้องได้ตรงนี้
ครับ
ครับ
ก็รวยทะลุรากหญ้านี่แหละครับก็คือเราจะปูพรมในเรื่องของสื่อนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของทีมงานเนี่ยที่เราจะขยายไปทั้งระดับอำเภอตำบลหมู่บ้านนะฮะคือลงกระจายทั่วทุกพื้นที่ทุกคนแค่ซื้อกินซื้อใช้ก็สามารถที่จะมีรายได้ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้กับบริษัทของเราฮะ
ครับ ครับผมนี่คือคอนเซ็ปต์ของในเรื่องของ รวยทะลุรากหญ้าของ New KC Life นะครับครับคราวนี้เรามาคุยในเรื่องของการ
ครับ
ผนึกกำลัง
ครับ
กับ M-More แล้วมีการเดินคู่ขนานคือมีทั้งในเรื่องของการเดินตรงหาสมาชิกเก่าๆแล้วก็ในเรื่องของการหาสื่อวิทยุเข้ามาร่วมงานตรงนี้คิดว่าเขาจะไม่ขัดแข้งขัดขากันเลยครับหรือในเรื่องของสมาชิกและทีมงานตรงนี้หมอเล็กมองว่าไงครับ
ครับ ครับ ก็ ตรงนี้นะครับผมว่ามันเป็นอะไร
หรือทั้งสองอย่างจะเอื้อต่อกันทำให้รวยง่ายง่ายมากขึ้น
ที่เป็นมิติใหม่นะครับมันเอื้
ครับผม ครับผม
อกันนะครับเพราะว่าไม่ว่า
ไม่แย่งตลาดกันนะครับสมาชิกกับวิทยุนี่ไม่
ยังไปรวยด้วยกัน
รวยด้วยกันใช่ไหม
<laughs> รวยด้วยกันนะครับ
ครับผม
เพราะว่า คือในระบบของเรานะครับไม่ว่าจะทีวีหรือวิทยุเนี่ยก็จะมาร่วมเป็นสายงานเป็นทีมงานเดียวกันนะฮะแล้วก็ทีวีวิทยุเนี่ยยังได้ร่วมเป็น
ครับ หุ้นส่วนอีก
หุ้นส่วนด้วย
โอ้โห
มีหุ้นส่วนในบริษัทด้วย
เอ็มมอหุ้นส่วนของในบริษัทเอ็มมอโอ้เรียกว่ามีแต่ได้ก็ได้นะครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ แล้วผู้บริหารสถานีมองเห็นโอกาสจะมาทำธุรกิจร่วมก็ยังได้อีก <laughs> ได้หลายต่อได้หลาย
ครับ ครับ โอ้โหมีแต่ได้ ครับโอ้สุดยอดจริงๆครับแล้วสุดท้ายอยากให้หมอเล็กนี่ฝากถึงผู้ชมทางบ้านสักหน่อยครับเกี่ยวกับการเข้าร่วมงานของ
ครับ
New KC Life แล้วก็เชิญชวน ผู้ที่ต้องการโอกาสที่จะเข้ามาร่วมงานตรงนี้ครับ
ครับก็โอกาสทองมาถึงแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังมองหาโอกาสกำลังพิจารณาอยู่เหมือนที่ผมเฝ้ามองวันนี้นะครับ โอกาสอย่างนี้ผมว่า 5 ปี 10 ปีเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ วันนี้ดีที่สุดแล้วท่านตัดสินใจนะครับ บริษัทดีนะครับ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ รวมทั้งผู้นำแม่ทีมที่พร้อมที่จะดูแลท่านพาท่านไปประสบความสำเร็จ ตัดสินใจวันนี้นะครับ โทรเข้ามาก่อนนะฮะสมัครก่อนรวยก่อนแน่นอนครับ
ครับครับ ครับครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือแนวคิดและก็วิสัยทัศน์ดีๆจาก คุณนิติพลเภาตะคุนะครับหรือหมอเล็กนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะเข้ามาขับเคลื่อน บริษัท นิว เคซีไลฟ์ ในปีพ.ศ. 2558 นี้นะครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอเล็กมากครับที่ให้เกียรติร่วมรายการกับเราครับขอบคุณมากครับ ครับพบกับรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ